เอา ราดเข้าไป คำโตๆยอก สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเองนะครับกับในช่องSARUNพันกว่าเรื่องChannel มา วันนี้ มีเมนู กุ้ง กับปลาหมึก คั่วกระเทียม เออ น้ำจิ้มรสเด็ด มากินข้าวสวยวันนี้กินข้าวสวยบ้างครับ เอา อืมข้าวสวยร้อนๆนี่ อื้อหือควันขึ้นเลย มาเพื่อเป็นการไม่รอช้า มา คำแรก ลองปลาหมึกก่อนครับ นี่ ปลาหมึกใส่ไปบนข้าว เอาเอา เอาอืม ราดน้ำจิ้มไป เอา จัดไปคำโตๆครับ นี่ เอา ยอก
น้องบัวเด้อ บ่ได้
อืม
บ่สิพาประชุมนโยบายมันจะมาแม่
อืม
เราเขามาบอกเขามาก่อน
อือหือ
ที่บ้านขายออก ขายออนไลน์เหรอ
โอ้ย อืม ใครบ่นหา
ใช่รถคือซื้อมา ของหาไม่ออก
มา ลองกุ้งมาครับ
มันบอก
นี่
ขายมอไซค์มาของหา
อืม
ถ้าเด็กสอนตำรวจถ้าเด็กสอนตำรวจ
นี่ เอา อืม
มันสิว่าเดือนละพันห้าเดือนละพันสองร้อย แล้วก็คือคือมันคือน้อยเลยพันเลย
อื้อหือตัวโตโต เอาเอาไว้ ไว้ก่อน
เออคือว่า
เอาหัวก่อน ยอก อื้อหือ
บอลสิบอกคือ
กรอบ
มันจะเป็น
มัน อืม
มันเก่ามันเบิดสภาพแล้วมันจักปี
อืม กุ้ง ดูโอ้โห หยอก อือหือ
มันเบิดสภาพแล้วรถเรามันคันเก่ามันจักปีแล้วมันแบบมันเรียนหนังสืออยู่สิ สิบกว่าปียี่สิบปีแล้ว
อือหือ สุดยอด
อืม
เคลือบซอสมาอย่างอือหืออย่างดีอ่ะ
เกิดที่ใด
อืม
มอไซค์มัน
นะ
หมื่นกว่าบาท
ปลาหมึก โปะไปบนข้าวอย่างเงี้ย อืม เอา
ต้องต้องมาเบิ่งเลย
น้ำจิ้ม
เอายามสิเมียสิเบิ่ง
ราดไปเงี้ย
มันบ่แบบ
โอ้ โอ้โห คำโตๆนะ ยอก
ผู้ใดมา
อือหือ
บ่ที่ไปขาย มันมันโบกนะก็เลยบ่อยากให้เพิ่น
อือหือ
ลองขี่ไปแล้วมันสิโบกตามทาง ก็เลยบ่อยากให้ขี่เอามากินเด้มันดีๆไปขาย ว่าถามบ่บอกว่าขายให้ เรียนก็เป็นหยัง ทำไทยคิดดี
มาครับ
เอาคันนี้สักประมาณจักบาท
โอ้ย กระเด็นไปนู่น เนี่ย กุ้งเคลือบซอส
สองที่เขาเป็นเรื่องนะ
หยอก อือหือ หวาน
มันบ่มักมีใครสิสูงก็ สูงบ่มีใบอันนี้แต่มาคนนี้ดี นั่นของเขาบอกว่ามีเบิดนี่
อือหือ
แล้วเห็นมาก่อน บอกมีว่าคนนี้สิบ่ไป เจ็ดพันหรือแปดพัน หมื่นหนึ่ง
อือหือ
เพื่อนเราเนาะ เอามากินมานานนะถ้ามันไม่จะเอามาสิเมียบ้านเนี่ย
อืม
ตู้เย็นๆตัวมาได้เหมือนที่มัน ไปไปเที่ยวทาง ไปขอท่าน
ลองกุ้งมาครับ โอ้ย หยอก อือหือ สุดยอดไปเลย มาครับสุดท้าย ต้องขอตัวไปก่อนครับ ถ้า กินไม่สุภาพ มูมามเลอะเทอะนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
คนออก คนมันไม่ออก
ก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ เอา ครับสุดท้าย อืม อืม ปลาหมึก
ต้องหาอยู่ที่เราถึงแล้ว
เอา ลากเข้าไป อืม คำโตๆยอก
ผู้ใด มันก็ว่ามันมาหลับ
อื้อหือ
อืมมันเห็นว่าไปแล้ว ไปแล้วอืม เป็นนั่นกินมันไม่กินเผ็ด
อืม
กินของแซ่บ
ขอตัวนึงครับ
นี่เราใส่เรา ใส่หอยในก้อนโอ้ อืม ก้อนนี้โอ้ไก่
อืม
ไก่เติบ
ครับ